นี่ครับมาพบกันในรายการ Mr. Shark เล่าเรื่องนะครับ จัดรายการและดำเนินรายการโดยผมฉลามหรือว่า Mr. Shark นะครับหรือรายการฉลามเล่าเรื่องนั่นแหละนะครับผมมี2ชื่อนะ Mr. Shark เล่าเรื่องคือชื่อของภาษาอังกฤษเนาะฉลามเล่าเรื่องของภาษาไทยฉลามเล่าเรื่องของภาษาไทย ใครจะเรียกผมว่า Mr. Shark ก็ได้ก็คือเป็นชื่อผมนั่นแหละแต่เป็นชื่อแบบภาษาอังกฤษนะครับสำหรับ Mr. Shark สำหรับ Mr. Shark ก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษของผมนะครับฉลามก็เป็นชื่อภาษาไทยของผมนะครับโอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจของประเทศจีนในปีค.ศ. 1949 จนถึงปัจจุบันนะครับ ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจ ของจีนอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนา ทางเศรษฐกิจ และการพัฒนาไม่สิและพัฒนาทางเศรษฐกิจของจีนตั้งแต่การก่อตั้ง สาธารณรัฐประชาชนจีนในปีค.ศ. 1949 นะครับ จนถึงปัจจุบัน ความเร็วของการเปลี่ยนแปลงของจีนในช่วงเวลานี้จากประเทศที่ยากจน ที่สุดประเทศหนึ่งไปสู่เศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั้น ไม่มีใครเทียบได้ในประวัติศาสตร์นะครับผมในประวัติศาสตร์นะครับนับตั้งแต่ก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี 1949 นะครับจีนได้ประสบกับกระบวนการ จีนได้ประสบ กับกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจที่น่าแปลกใจ และผันผวน จีนประสบกับการปฏิวัติสังคมนิยม ลัทธิเหมาะสม ในที่สุดก็เกิดการปฏิรูปเศรษฐกิจอย่างค่อยเป็น ค่อยไป และการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็วซึ่งเป็นลักษณะของยุคหลัง ลัทธิ นะผม ซึ่งเป็นยุค <coughs> ของ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของยุค หลังลัทธิเหมาะ ช่วงเวลาแห่งความอดอยากครั้งใหญ่ ช่วงเวลาแห่งความอดอยากครั้งใหญ่ ส่งผลกระทบ เชิงลบต่อเศรษฐกิจความโกลาหลของการปฏิวัติวัฒนธรรมยังทำให้เศรษฐกิจ ปั่นป่วน อีกด้วยอย่างไรก็ตามตั้งแต่ช่วงการปฏิรูปเศรษฐกิจในปี 1978 จีนได้เห็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ในด้านมาตรฐาน การครองชีพโดยเฉพาะ อะไรนะไม่ใช่โดยเฉลี่ย และประสบ กับเสถียรภาพทางสังคมที่ค่อนข้างสัมพันธ์กัน ต่างจากประเทศอื่นที่มีบทบาทสำคัญ ในการพัฒนาอุตสาหกรรม ซึ่งกลายเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญมากกว่าภาคเกษตรอีกนะผม จีนนั้นเติบโตช้าๆ มั่นคง โอเค มั่นคงมากกว่าการเติบโต อ่านถูกกันนี่ มากกว่าการเติบโตเร็วเนาะ แล้วเนี่ย <coughs> โทษทีคุณผู้ชม จึงเน้นการเติบโตช้าๆ มากกว่าการเติบโตเร็ว โอเค น่าจะถึงตรงเนี้ย จีนไม่ได้มาเป็นเจ้าของโดยเอกชน แต่ยังคงเป็นเจ้าของรัฐ แต่ยังคงเป็นเจ้าของโดยรัฐบาล ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของจีน โดยเน้นที่ธุรกิจเป็นเจ้าของร่วมกัน และธุรกิจเอกชน ส่งผลให้จีนมีวิธีการจัดการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีเยี่ยมในขณะที่โต้ตอบกับสังคมรากฐานสถาบันการเติบโต รากฐานสถาบันของการเติบโตเศรษฐกิจของฉัน ไม่สิของจีนโทษทีครับขออภัยนะที่พูดผิดของจีน ตั้งแต่ช่วงการปฏิรูปการและการเปิดประเทศ จีนได้กลายเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจโลก จีนเป็นเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกตั้งแต่ทศวรรษ 1980 โดยมีอัตราเติบโตเฉลี่ยต่อปี 10% ตั้งแต่ปี 1978 ถึง 2005 ตามสถิติของรัฐบาล ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ วงเล็บ GDP สูงถึง 2.286 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีค.ศ. 2005 ตั้งแต่สิ้นสุดยุคเหมา อินในปี 1978 จีนได้เปลี่ยนผ่านจากเศรษฐกิจสังคมนิยมแบบวางแผนที่รัฐครอบงำไปเป็นเศรษฐกิจแบบผสมผสาน การเปลี่ยนแปลงนี้ต้องการปฏิรูปที่ซับซ้อนจำนวนมากในระบบการคลัง การเงิน องค์กร การปกครอง และกฎหมายของจีน และรัฐบาลต้องสามารถ และ โอเคถึงไหนเนี่ย และรัฐบาลต้องสามารถตอบสนองต่อผลที่ไม่ได้ตั้งใจของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ได้อย่างยืดหยุ่น การเปลี่ยนแปลงนี้มาพร้อมกับ การพัฒนา อุตสาหกรรมและการขยายตัว ของเมืองในระดับสูงซึ่งเป็นกระบวนการที่มีอิทธิพลต่อทุกแง่มุมของสังคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของจีนครับผม อัตราเงินเฟ้อของจีนนะครับผมตั้งแต่ปี 1987 ถึง 2022 นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แบบ 25% นะ อัตราเงินเฟ้อของจีนสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 25% นะครับอันนี้ไม่ได้มาสอนวิชาสังคมแต่อย่างใดแต่แค่มาเล่าเรื่องเฉยๆนะ ไม่ใช่ครูสังคมแต่อย่างใดนะครับ ไม่ต้องมาหาความรู้จากคลิปผมนะก็หาความรู้จากคลิปผมก็ได้แต่ว่าผมไม่ใช่ครูสังคมก็ไปหาความรู้จากคลิป สอนหนังสือใน YouTube เอาเนาะผมแค่มาเล่าเรื่องครับผมไม่ใช่ครูสังคมแต่จะมาหาข้อมูลจากคลิปผมก็ได้นะหรือจะไปหาจากที่ไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลย ผมสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่นะครับอากาศค่อนข้างจะดีนะครับสวัสดีครับ